เฮ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โยชิมิยู Channel เอ้ย เห็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย มีเด็กกำลังจะคลาน มีเด็กกำลังจะหัดกระดึบแล้วก็หัดคลานนะคะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นหรือเปล่าว่าเขายกตัวขึ้นแล้วก็โกงตูด ยกตัวขึ้นแล้วก็โกงตูด ถีบถีบถีบใหญ่เลยนะ แสดงว่ามิยูนะใกล้จะคลานแล้วนะคะทุกคนดูดิ ดูดิ ดูดิ เห็นปะเขาพยายามจะตั้งขาขึ้นแล้วอะ ท้ายคล้ายๆกับท่าที่เขาจะคลานนะคะ หลายคนถามว่าตอนนี้มิยูกี่เดือนแล้ว ตอนนี้มิยูนะคะ 5 เดือนกับอีก 14 วันนะคะกำลังจะ 5 เดือนครึ่งแล้ว ก็พัฒนาการสมวัยเลย ตอนนี้เขาก็น่าจะ เริ่มกระดึบแล้วก็ใกล้ที่จะคลานแล้วนะ ดูดิ แต่ไม่ต้องกลัวนะ อันนี้คือแม่โบอยู่ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตกเตียงนะคะ หลายๆคนถามว่า มิยูผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย น้องมิยูเป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่า พ่อยิ้มเขาตั้งชื่อให้คล้องจองกับพี่โยชิ เพราะว่าโยชิก็ต้องคู่กับ มิยู แต่ว่าตอนนี้นะคะ หลายๆคนจะเรียกเป็นน้อง YouTube และ กงหมู เรียกน้อง YouTube แล้วก็มี2ชื่อเลย YouTube กับมิยูนะครับ ไหน อะตีตีขาตีขาตีขา ไหนคานมาหาแม่หน่อยเร็ว มานี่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 เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว อันไหนกองตูดให้ดูอีกทีสิลูก กองตูดให้แม่ดูอีกทีสิ อึ๊บ อะกองตูดให้แม่ดูอีกทีสิลูก ทีบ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  ยกตัวขึ้นครับ ยกตัวขึ้นเห็นไหมเขายกตัวขึ้นด้วยมือสองข้างของเขา ดูการ์ตูนอีกแล้ว อะยกตัวขึ้น เอามาหาแม่แล้วมาแม่ล่อมา หาแม่ลูกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วอึ๊บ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 ทีบทีบ มาหาแม่เร็ว ดูดิจะมาได้ไหม โอ้โหหยิบได้แล้ว นี่อ่ะของอยู่ตรงนี้นะครับพยายามเข้าลูก มา จะมาได้หรือเปล่า เอ๊ะ <laughs> ใจ อะใจ เงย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  อะเด็กยิ้มเก่งเด็กยิ้มเก่ง ไปแล้วนะครับแม่ไปแล้วนะ บายบาย ช่วยกดไลค์ให้น้องมิยูด้วยนะครับ